สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครูในดวงใจลาออกอัดคลิปกับนักเรียนสุดท้ายนักเรียนหายกลายเป็นซึ้งใจคนดู สี่ ล้านเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนสมาชิก TikTok รายหนึ่งได้มีการลงคลิปการอำลาครูสอนภาษาอังกฤษที่ลาออกจากโรงเรียนโดยในคลิปครูเป็นคนถือกล้องโทรศัพท์และมีกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งอยู่ด้านหลังเมื่อครูพูดว่านักเรียนมาถ่ายรูปกันเถอะกล้องไม่ชัดเลยจากนั้นครูก็นำมือมาปัดปัดหน้ากล้องตัดภาพมาอีกทีนักเรียนหายไปหมดแล้วครูจึงเล่าความรู้สึกของตัวเองพร้อมน้ำตาคลอว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครูคนหนึ่งเขาดีใจมากที่มีโอกาสได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆวิชาภาษาอังกฤษแต่ในวันหนึ่งมีเหตุที่ต้องจากไปความเป็นครูยังอยู่ครูขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในชีวิตนะลูกอย่าลืมจดจำครูในสิ่งที่ครูสอนเป็นเครื่องชี้แนะนำทางให้กับพวกเราต่อยอดในสิ่งที่ครูให้รักเด็กๆนะลูกรอดูความสำเร็จของพวกเราเสมอทั้งนี้เจ้าของคลิปที่เป็นเด็กนักเรียนยอมรับว่าเบื้องหลังการถ่ายคลิปนี้ตอนที่ครูพูดอยู่คนเดียวนักเรียนล้วนอยู่นอกกล้องยืนร้องไห้ต่อหน้าครูเลยซึ่งคลิปนี้มีคนดูกว่า สามจุดเก้า ล้านครั้งด้านชาวเน็ตต่างก็ซึ้งใจในสิ่งที่ครูพูดพร้อมถามว่าครูลาออกไปทำอะไรก่อนได้รับคำตอบว่าครูลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัวสานงานต่อจากที่บ้านส่วนคนอื่นๆก็เล่าความประทับใจในมุมมองที่มีต่อครูในดวงใจต่างๆกันไปขอขอบคุณข้อมูลจากkapookขอบคุณค่ะ